สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงแสงดาวอุปละนะคะ หรือว่าหมอแหม่มนะคะ เป็นแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์อาชีวเวชศาสตร์โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโรคและอุบัติเหตุจากการทำงาน โรคจากการทำงานเนี่ยคืออะไร โรคจากการทำงานแบ่งเป็น 2 อย่างใหญ่ ๆ ก็คืออันแรกเป็นโรคจากการทำงานโดยตรง อันนี้ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า occupational disease ซึ่งงานเท่านั้นที่มีผลที่ทำให้เกิดโรคนั้น ถ้าไม่ทำงานก็จะไม่เป็นโรค โรคนี้เราจะพบไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ ส่วนอันที่ 2 จะเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงาน หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า work related disease ซึ่งโรคนี้ มีหลายสาเหตุ งานเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรค งานเนี่ยมีโรคเดิมอยู่แล้ว แต่ว่างานอาจจะทำให้โรคเนี่ยเป็นมากขึ้นได้ ถ้าไม่ทำงานสามารถยังเป็นโรคนั้นอยู่ได้ค่ะ โรคนี้เราพบบ่อยเหมือนกัน เช่นออฟฟิศซินโดรมทีนี้การวินิจฉัยโรค วินิจฉัยโรคทั่วไป ทางที่แพทย์สามารถวินิจฉัยได้เราจะอาศัยประวัติตรวจร่างกาย การตรวจพิเศษอื่น ๆ หรือว่า investigation นะคะแล้วก็อาศัยประสบการณ์ของแพทย์เองในการวินิจฉัยโรค แต่ว่าการวินิจฉัยโรคจากการทำงานนั้น เป็นการวินิจฉัยสาเหตุของโรคว่าเกิดจากการทำงานหรือเปล่า ทีนี้ เราจะสงสัยได้ยังไงว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นจากสาเหตุจากการทำงานหรือไม่นะคะ อันแรกเลยสัมผัสสิ่งคุกคาม หรือว่าความเสี่ยงนั้นๆ ในที่ทำงานแล้วทำให้เกิดโรคขึ้น ซึ่งพอสัมผัสแล้วจะทำให้โรคเป็นมากขึ้น มีระยะเวลาชัดเจนว่าตั้งแต่สัมผัสแล้วก็จะเป็นโรค ถ้าหยุดสัมผัสหรือว่าวันหยุดโรคจะดีขึ้นหรือว่าหายไปค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ทำงานคล้ายๆกับเรา มีอาการคล้ายๆกับเรา หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า clustering ก็จะเป็นลักษณะกลุ่มก้อนค่ะ ตัวเราเอง จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเกิดจากโรคจากการทำงานค่ะ องค์ประกอบเหล่านี้เป็นคำถามที่เรียกว่า quick question ที่เป็นคำถามสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าเราจะ detect ได้อย่างไรว่าตัวเราเป็นโรคจากงานเนาะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอันแรกทำงานแล้วเป็นโรคนี้มีอาการของโรคและเป็นมากขึ้นถ้าทำงานอยู่ อันที่ 2 ถ้าหยุดและอาการดีขึ้นหรือว่าหายไป อันที่ 3 clustering คือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานลักษณะคล้ายๆกับเรา ก็มีอาการเหมือนกัน และอันที่ 4 เรารู้แล้วและเราคิดว่าเนี่ยน่าจะเกิดจากโรคจากการทำงานจริงๆ โรคจากการทำงาน แบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ 80 โรคเลย เป็นกลุ่มๆหลายกลุ่มแบ่งเป็น 8 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นโรคที่เกิดจากสารเคมี ซึ่งประกอบด้วย 38 โรค สารเคมีต่างๆ เหล่านั้นอาจจะประกอบด้วยธาตุสารประกอบ อินทรีย์อนินทรีย์ของแข็งของเหลวก๊าซนะคะ เช่น การสัมผัสเบนซีนในน้ำมันต่างๆค่ะ อันที่ 2 จะเป็นโรคที่เกิดจากสาเหตุทางกายภาพ สาเหตุทางกายภาพนั้นก็คือพลังงานทางฟิสิกส์ เช่น แสงสว่าง แสงน้อยไปหรือมากเกินไป เสียงดังค่ะ เสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงกระทบกระแทก หรือว่าเสียงความถี่สูง เสียงแหลมๆค่ะ ความร้อน แรงสั่นสะเทือน รังสีต่างๆ กลุ่มนี้เป็นทางกายภาพ กลุ่มที่ 3 เป็นทางชีวภาพ ชีวภาพนั้นคือเชื้อโรคนั่นเอง เชื้อโรคอาจจะประกอบด้วยเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา โปรโตซัว แล้วก็สัตว์นำโรค กลุ่มที่ 4 ก็จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากการทำงาน ประกอบด้วย หลายๆ กลุ่ม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสัมผัสพวกฝุ่นต่างๆ แม้กระทั่งฝุ่น PM1 PM2.5 PM10 หรือว่าฝุ่นซิลิก้า ฝุ่นเหล็กอะไรต่างๆ กลุ่มที่ 5 คือโรคผิวหนังจากการทำงาน เกิดจากที่สัมผัสสารระคายเคือง สารเคมีต่างๆ หรือแม้กระทั่งการใส่ถุงมือยาง ถุงมือที่เป็นลาเท็กซ์ในการทำงานทำให้เกิดการแพ้จากการสัมผัส หรือแม้กระทั่งการระคายเคืองที่ทำให้เกิดผื่นผิวหนังอักเสบขึ้นมา กลุ่มที่ 6 ก็จะเป็นโรคความผิดปกติของโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ เป็นความผิดปกติของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น หรือแม้กระทั่งกระดูกนะคะ กลุ่มใหญ่ๆเหล่านี้อาจจะเป็นการทำงานที่ท่าทางฝืนธรรมชาติ หรือว่าการทำงานท่าทางซ้ำๆหรือการยกของหนัก เช่นโรคปวดหลังส่วนล่างที่จะพูดใน EP ต่อไปค่ะ กลุ่มใหญ่ของอันนี้จะเป็นเรื่อง Office Syndrome ที่เกี่ยวกับคนที่ทำงานใน station คอมพิวเตอร์ที่มีอาการปวดหลัง ปวดกระบอกตาปวดศีรษะ กลุ่มที่ 7 ก็จะเป็นโรคมะเร็งที่เกิดจากการทำงาน สัมผัสสารก่อมะเร็งในที่ทำงาน ในโรงพยาบาลของเราก็มีสารก่อมะเร็งหลายอย่าง ซึ่งยกตัวอย่างเช่น จะเป็นสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เกิดจากฟอร์มาลีนในการ fix ชิ้นเนื้อ หรือแม้กระทั่งในการแช่ชิ้นเนื้อเพื่อไปตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 8 เป็นกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่เข้ากับ 7 กลุ่มแรก แต่ว่าเป็นสาเหตุโรคจากการทำงานได้เช่นเดียวกัน ใน EP ถัดไปก็จะพูดถึงเรื่อง Office Syndrome ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่บุคลากรเกือบทุกแผนกทุกภาคส่วนทำงานเกี่ยวกับ station คอมพิวเตอร์ใช้งานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จะมีความผิดปกติของกระดูกโครงร่างและกล้ามเนื้อได้ แต่ว่าเป็นลักษณะเฉพาะของ Office Syndrome ค่ะ